พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป ห้า การงานอาชีพ
ภาพปะติด ภาพปะติดเป็นของตกแต่งบ้าน ซึ่งสามารถทำได้จากวัสดุท้องถิ่นหลายชนิดนำมาประกอบกันบนแผ่นกระดาษแข็ง เป็นเรื่องราวหรือภาพสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แล้วใส่กรอบรูปให้สวยงาม นำไปตั้งวางหรือแขวนประดับผนังได้ วัสดุอุปกรณ์ หนึ่ง วัสดุที่มีในท้องถิ่น เช่น กิ่งไม้แห้ง ใบไม้แห้ง เศษไม้ กระดุม เมล็ดพืช ทราย เปลือกหอย เศษลวด แผ่นขัด เศษเชือกหรือเศษด้าย เปลือกไข่ ขนนก เกล็ดปลา สอง กาวลาเท็กซ์ สาม กระดาษแข็ง สี่ ดินสอ ห้า กระดาษ เอ สี่ หก สีไม้หรือสีน้ำ เจ็ด ไม้บรรทัด แปด กรอบรูปสำเร็จขนาดตามต้องการ ขั้นตอนการประดิษฐ์ภาพปะติด มีวิธีการดังนี้ หนึ่ง วัดขนาดกรอบรูปที่จะนำมาใส่ภาพปะติด ทั้งด้านยาวและด้านกว้าง สอง วัดขนาดกระดาษแข็งตามขนาดกรอบรูปแล้วทำเครื่องหมาย จากนั้นตัดตามเครื่องหมายที่ทำไว้ สาม ออกแบบภาพที่ต้องการ และใช้ดินสอร่างภาพลงในกระดาษแข็ง สี่ ทากาววัสดุที่จะนำมาปะติดทีละชิ้น แล้วปะติดลงในกระดาษแข็งจนครบทุกชิ้น จากนั้นรอให้กาวแห้ง ห้า นำภาพปะติดที่กาวติดแห้งสนิทแล้ว มาใส่กรอบสำเร็จรูปที่เตรียมไว้